สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียนนะคะ มาสร้างสรรค์งานศิลปะจากรูปร่าง รูปทรงนะคะ จากทัศนธาตุวันนี้นะคะคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ การสร้างงานให้ดู อันนี้คุณครูมีสามเหลี่ยมนะลูกนะ สามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะใช้สามเหลี่ยม ขีดไปเรื่อยๆ ในทิศทางไหนก็ได้นะคะ นะคะในรูปนะคะเราก็จะได้สามเหลี่ยมที่ชนกันและมีจุดตัดที่หลากหลายมากเลยนะคะ มีจุดตัดที่เยอะมากนะคะ เราจะ ขีดให้เต็มพื้นที่เลยนะคะคือรูปร่างที่เราได้นะคะ นี่คือรูปร่างที่เราได้มาจาก สามเหลี่ยม1ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะสาธิตวิธีการลงสีให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการลงสีนะคะ การลงสีในชิ้นงานเราจะ ใช้ การผสมแบบสีเฉดและสีทินนะคะ ในที่นี้คุณครูจะมี3สีทั้งหมดในจานสีนะคะ มีสีขาว สีดำ และสีน้ำเงิน สีเฉดนะคะ คุณครูจะใช้ ผสม นะคะกับดำเป็นแม่สีหรือสีใดๆที่ผสมกับสีดำให้น้ำหนักค่าสีมันมากขึ้นนะคะ ส่วนสีทินนะคะ สีทินจะเป็นการนำแม่สีหรือสีใดๆ สีฮิวสีผสม ชั้นต่างๆเนี่ยมาผสมสีขาวไล่น้ำหนักไปเรื่อยๆนะคะ ให้ค่าน้ำหนัก สีอ่อนลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการลงสีจะเป็นยังไงสีแรกคือสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวสีต่อไปเลย เราจะใช้น้ำเงินนะคะ นี่คือผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการใช้สีเฉดและสีทินในการผสมสีฮิว เพื่อที่จะให้ได้ผลงานทัศนศิลป์ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว